สวัสดีค่ะ วันนี้มาแชร์คอนเทนต์เรื่องปลวกที่เพื่อนๆจะสร้างบ้านต้องรู้นะคะ คือน้องปลวกเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีบ้านเนี่ยจะรู้เลยว่าน้องปลวกอะกินเฟอร์นิเจอร์ กินพื้นปาเก้พังหมดเลยนะคะ ต่อให้เอาพื้นปาเก้ออกไปแล้วอะปลวกก็ยังอยู่ 2-3 เดือนปลวกก็จะมากินเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นต่อ ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยจริงๆต้องเป็นไปศึกษาผู้เชี่ยวชาญกำจัดปลวกโดยเฉพาะจะดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าไปซื้อน้ำยามาเองฉีดเนี่ยก็ไม่หายค่ะ ดาลองมาแล้ว ดาฉีดแบบ เดือนหนึ่ง 4-5 รอบอะค่ะ ปลวกก็ยังมีอยู่ ทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะสร้างบ้านใหม่นะคะดาแนะนำว่าลองมาดูเรื่องระบบกำจัดปลวกที่เขาเดินรอบๆบ้านกันไปเลยอะค่ะ คือตรงเนี้ย ทำไปเลยตั้งแต่แรกเริ่มเลยอะค่ะ การสร้างบ้านเนี่ยค่ะ ลงระบบไว้เลย แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาน้ำยาปลวกเขาจะเอามาใส่ในท่อไว้อะค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะลงดินไปข้างล่างเลย รังปลวกมันจะอยู่ใต้ดินนะคะ ทีนี้ถ้าแบบเพื่อนๆซื้อเฟอร์นิเจอร์มาแล้วโดนปลวกกินใช่ไหมคะ เราก็จะคิดว่าเอาแค่ เฟอร์นิเจอร์ไปทิ้งปลวกก็หมดแต่จริงๆไม่หมดนะคะ เพราะว่าปลวกเขาจะยังอยู่อะค่ะ เขาแค่เอากล่องอาหารเขาไปทิ้งเท่านั้นเองนะคะ ดาลองมาแล้วนะคะ พื้นปาเก้เราทิ้งพื้นปาเก้อีก2 เดือนต่อมานี่ปลวกเดินอยู่ตามฝ้าเลยนะคะร่วงลงมาที่โซฟาเลยนี้แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบบ้านสร้างไปแล้วอะทำยังไงดี ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ให้เขามาเดินระบบได้ค่ะ เขาก็จะมาเดินรอบๆบ้านนะคะ พอถึงเวลาเขาก็จะมาฉีด น้ำยาให้เราอะค่ะ ดีกว่าตรงที่เราไม่ต้องให้ใครเข้ามาในบ้านเราด้วยค่ะ คือคนแปลกหน้าก็ไม่ต้องเข้ามาใช่ไหมคะ แล้วเวลาเขามาฉีดเนี่ย เฟอร์นิเจอร์ก็จะเปียกพื้นก็จะเละ ถ้าใครแพ้เนี่ยก็จะคันใช่ไหมคะ ผิวก็จะระคายเคือง แล้วเราก็ต้องดมเหม็น เราก็จะมึนด้วยใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็ไม่ต้องเลย เขามาฉีดที่นอกบ้าน แล้วก็ไม่ต้องเข้ามาในบ้านด้วย ถ้าเพื่อนๆที่จะสร้างบ้านนะคะ ลองแนะนำนะคะกำจัดปลวกด้วยวิธี เดินท่อรอบบ้านไปเลยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย